ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
สงบนิ่งดังภูผาห้าห้าสงบนิ่งดังภูผานึกถึงสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูดในตอนนี้ชิงสุยยิ้มส่ายหัวแล้วหัวเราะออกมาและเขาได้เตรียมพร้อมที่จะออกไปจากตรงนี้วีรบุรุษนั้นเป็นรู้จักเป็นแพร่หลายในโลกของเก้าทวีปแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่หาได้ยากก็ตาม เขาได้ใช้เวลาจำนวนมากในการจ้องมองไปยังแผ่นจารึกหิน ชิงสุยเหลือบมองไปที่อื่นที่อยู่เบื้องหลังของเขา มันต้องใช้เวลามากเท่าไรที่จะมองพวกมันได้ครบแต่ ชิงสุยรู้สึกว่าบางทีแผ่นจารึกหินที่มีจำนวนมากนี้อาจใช้เวลาแค่สั้นๆในการทำความเข้าใจ เช่นเดียวกับจารึกพยัคฆ์ที่กำลังล่าหมูป่า อย่างไรก็ตามสำหรับจารึกพยัคฆ์หมอบที่อยู่บนเทือกเขา และจารึกพยัคฆ์หลับ พวกมันดังกล่าวนั้นต้องใช้เวลาครึ่งวันถึงก็ตามแม้ว่าชิงสุยจะอยู่ในระดับขั้นที่สมบูรณ์แบบของการบ่มเพาะของรูปแบบพยัคฆ์ ถ้าคนใดคนหนึ่งที่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์อสูรมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาที่จะค้นพบอะไรบางอย่าง ซึ่งบางทีพวกเขาอาจต้องเวลาเป็นปีๆยิ่งไปกว่านั้นมีเพียงไม่กี่คนที่มีความอดทนมากพอที่จะศึกษาพวกมันเป็นปีๆพ่อข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้านั้นสามารถอ่านแผ่นจารึกหินเหล่านี้ได้หมดหรือไม่ ชิงสุยมีความรู้สึกว่าจารึกที่อยู่ข้างหลังของเขาเข้าอาจจะไม่สามารถศึกษามันได้ทั้งหมด แม้ว่าเขาจะสามารถศึกษามันได้ทั้งหมด แต่เขาคงจะต้องใช้เวลาเป็นจำนวนมาก เมื่อชิงสุยมาถึงที่พักของเขา เขาสังเกตเห็นชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ที่นั่นก่อนที่เขาจะขึ้นไปยังชั้นบน ชิงสุยสามารถจดจำเขาได้เขาคือชายชราที่สอนทักษะเพลงกระบี่เทวโลก ที่ลานประลองกลางเขาได้ยินจากคนอื่นว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอาวุโสโม่ ชิงสุยมีความรู้สึกที่ดีของชายชราคนนี้ และทักทายเขาอย่างเป็นธรรมชาติว่า ท่านคืออาวุโสโม่ใช่หรือไม่ เจ้าคือชิงสุยใช่ไหม ข้ากำลังรอเจ้าอยู่เลย อาวุโสโม่ยิ้มให้ชิงสุยชิงสุยไม่รู้ว่าทำไมอาวุโสโม่ถึงยืนอยู่ที่นี่ และเขานั้นแทบจะไม่รู้จักชายคนนี้ที่กำลังรอเขาอยู่ ดังนั้นชิงสุยจึงรู้สึกทึ่งเมื่อได้ยินคำเหล่านั้นมาออกมาจากปากเขา รอข้า ทำไมท่านอาวุโสโม่ถึงอยากจะเจอข้าด้วยละแม้ว่าจะตกใจแต่ชิงสุยก็ได้หยุดมันเอาไว้แล้วถามกลับไป อาวุโสโม่มองไปที่ชิงสุยและกล่าวอย่างช้าๆว่า ท่านประมุขราชวังเทวโลกต้องการให้ข้ามาถามว่าเจ้านั้นสนใจที่จะเป็นผู้นำสาวกของ คฤหาสน์ดาราจันทราหรือไม่ผู้นำสาวกคฤหาสน์ดาราจันทราไม่ใช่มันมีอยู่แล้วหรือชิงสุยตอบอย่างไม่แน่ใจเขาจำได้ว่ากงซุนเจี้ยนหวูนั้นเป็นผู้นำสาวกของคฤหาสน์ดาราจันทราเขานึกถึงสายตาที่เศร้าสร้อยของเธอในวันนี้ เธอคงรู้สึกแย่ยิ่งกว่าถ้าเขารับตำแหน่งผู้นำสาวกข้าลืมบอกไปว่าเจี้ยนหวูนั้นยอมรับถ้าเจ้าจะกลายเป็นผู้นำสาวกแทนนางอาวุโสโม่กล่าวอย่างตรงไปตรงมาดูเหมือนว่าเขาตระหนักถึงสถานการณ์ดังกล่าวได้ดี และได้รีบจัดการกับมันเพราะมันเป็นเรื่องที่น่าอายอย่างมากสำหรับผู้นำสาวกที่ถูกปลดตำแหน่งให้คนอื่น ชิงสุยลังเลในขณะหนึ่งก่อนที่จะปฏิเสธตำแหน่งนั้นไปอย่างคิดไม่ถึง ข้าจะไม่เป็นผู้นำสาวก มันไม่เหมาะกับข้าเลย ต้องรู้ว่าในคฤหาสน์ทุกแห่งของราชวังเทวโลกสถานผู้นำสาวกนั้นถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ผู้นำสาวกนั้นจะเป็นสาวกที่โดดเด่นที่สุด และในอนาคตจะถูกเสนอชื่อขึ้นไปชิงตำแหน่งประมุข จากนั้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็จะกลายเป็นประมุขคฤหาสน์ ผู้นำสาวกจะเป็นหนึ่งในผู้สมัครที่สำคัญที่สุดในการแย่งชิงประมุขคฤหาสน์ ดังนั้นผู้นำสาวกจากคฤหาสน์ทั้งหมดจะได้รับการเคารพในระดับเดียวกับอาวุโสระดับสูงในราชวังเทวโลก แม้ว่าผู้นำสาวกจะไม่ได้เป็นประมุขราชวัง แต่พวกเขาก็จะได้รับตำแหน่งผู้อาวุโสอยู่ดี การที่จะเป็นผู้นำสาวกได้ต้องแข็งแกร่งในด้านของพลังวิญญาณและพรสวรรค์ ดังนั้นแม้ว่าเขาจะถูกแทนที่โดยคนที่โดดเด่นกว่าแต่เพราะการบ่มเพาะของเขาจะทำให้เขานั้นกลายเป็นอาวุโสได้อยู่ดี นอกจากนี้แม้ว่าการบ่มเพาะจะมีความสำคัญอย่างมากในการคัดเลือกประมุขคฤหาสน์ทุกต้องเป็นคนที่ความคิดมีจริยธรรมและการปฏิบัติตนอย่างดี ให้ความสำคัญเท่าเทียมกับผู้อื่น ทั้งหมดนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกผู้นำสาวกมันเป็นเรื่องแปลกสำหรับเขาที่จะถูกเลือกคำพูดของชิงสุยทำให้อาวุโสรู้สึกตกใจเขาคิดว่าสิ่งที่เขากล่าวไปจะทำให้ชิงสุยนั้นมีความสุข แม้ในหมู่ผู้คนนับล้านในราชวังเทวโลกแต่มีเพียงผู้นำสาวเพียงเก้าคนเท่านั้น เกียรติที่ได้รับให้เป็นผู้นำสาวกเป็นสิ่งพิเศษมาก และการคัดเลือกของพวกเขานั้นก็เข้มงวดอย่างมาก แต่ชิงสุยได้ รับการยอมรับจากชางหวูย่าและเฟยหวูจี้อย่างรวดเร็ว ถ้าไม่มีพวกเขาเขาคงจะต้องผ่านการประเมินอย่างเข้มงวดแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความสามารถก็ตาม อาวุโสโม่นิ่งไปชั่วขณะคำตอบของชิงสุย เกินกว่าที่เขาคาดไว้เป็นเรื่องปกติเพราะหลังจากกลายเป็นผู้นำสาวกไม่เพียงแต่จะมีสถานที่สูงขึ้นเขายังสามารถเข้าถึงแต่ทักษะการต่อสู้ยาเม็ดชุดเกราะ และอาวุธที่ระดับสูงที่ต่ำกว่าระดับที่อาวุโสและประมุขเข้าถึงดังนั้นอาวุโสโม่ไม่คิดว่าชิงสุยจะปฏิเสธมันเป็นเวลาชั่วครู่ที่อาวุโสรู้สึกมึนงงและกล่าวไม่ออก เขาอยากจะพูดออกไปจริงๆว่าข้อเสนอที่เขาได้กล่าวไปอย่างสุภาพนั้นไม่ใช่ของเขาเขาต้องการที่จะพูดออกไปว่าท่านประมุขคฤหาสน์นั้นต้องการให้เขานั้นเป็นผู้นำสาวกชิงสุยได้เห็นท่าทางที่งุนงงของอาวุโสโม่ แล้วเขาก็หัวเราะออกมาอาวุโสในตอนนี้ข้านั้นยังไม่มีแผนการที่จะเป็นผู้นำสาวกแต่ถ้ามีอะไรที่ข้าสามารถช่วยท่านได้ได้หรือไม่ ข้าประเมินเจ้าต่ำไปผู้นำสาวกของคฤหาสน์ดาราจันทรานั้นจะอยู่ในฐานะเป็นที่ประจักษ์เพื่อแสดงให้คนอื่นนั้นเห็นถึงความสามารถแต่เจ้ากลับไม่สนใจมันอาวุโสโม่กล่าวออกมาแล้วถอนหายใจอาวุโสเข้าใจผิดแล้ว ไม่ใช่ว่าข้านั้นไม่ได้สนใจแต่ตอนนี้ข้านั้นไม่มีความคิดใดๆเกี่ยวกับมันข้านั้นยังมาธุระที่ต้องสะสางชิงสุยตอบอย่างจริงจังอาวุโสโม่มองไปที่ชิงสุยและหัวเราะอย่างออกมาอย่างรู้ทัน งั้นเราจะไม่กล่าวถึงเรื่องนั้นในตอนนี้นั้นเจ้าจะเข้าร่วมในการประลองระหว่างคฤหาสน์ในปีหน้าเพื่อเป็นผู้นำสาวกหรือไม่ ชิงสุยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขายังคงมีเวลาหนึ่งปีก่อนการแข่งขันในปีหน้าระยะเวลานี้ก็เท่ากับเขาเหมือนมีเวลาเหลืออีกสิบห้าปีเขาสงสัยว่าเขาจะมีความคืบหน้ามากแค่ไหนในช่วงสิบห้าปีนี้ มันก็ยังมีโอกาสที่เป็นไปได้สำหรับเขาที่จะเข้าร่วมการประลองในหมู่ผู้นำสาวกบางทีเขาอาจจะต้องพึ่งพาราชวังเงวโลกเมื่อต้องเผชิญกับสันเขาราชันราชสีห์ในอนาคต ในกรณีเช่นนี้เขาควรจะมีสถานะเป็นผู้อาวุโสอย่างน้อยที่สุดบางตอนนั้นเขาอาจจะครอบครองตำแหน่งผู้นำสาวกหรือแม้แต่ประมุขคฤหาสน์ก็เป็นไปได้แม้ว่าเขาไม่ได้พึ่งพาราชวังเทวโลก แต่เขาก็ยังต้องการส่งเสริมจากบุคคลที่เก่งกาจในบางเรื่องและที่สำคัญเขาจะต้องมีขุมกำลังของเขาเมื่อเขาสามารถสร้างฐานอำนาจในโลกของทวีปเก้าได้และตระกูลชิงคือตัวเลือกที่ดีที่สุดอาวุโสข้าสัญญากับท่าน แต่ข้าแค่หวังว่าท่านจะสามารถพูดคุยกับผู้นำสาวกคนเก่าให้กลับมารับหน้าที่ได้ ชิงสุยคิดอีกเกี่ยวกับเรื่องกงซุนเจี้ยนหวูอีกครั้ง เอาละเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ นั้นเอาว่าตกลงตามนี้ นี่เป็นของเจ้าแล้วเจ้าสามารถเข้าไปในหอตำราเทวโลกได้อย่างอิสระแต่ตำราที่อยู่ภายในนั้นไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอก อาวุโสโม่ยิ้มและส่งมอบตราสัญลักษณ์ที่คล้ายกับเหรียญตราราชวังเทวโลกสีม่วงที่ชางไห่ให้เขามา หอตำราเทวโลกชิงสุยไม่คาดหวังว่าในความเป็นจริงนี้เขาเกือบจะลืมเรื่องนี้ไปแล้ว สถานที่ที่มีค่าที่สุดในราชวังเทวโลกคือหอตำราเทวโลกความคิดเกี่ยวกับมันนั้นทำให้ชิงสุยตื่นเต้นชิงสุยรับมันไว้และกล่าวว่าขอบคุณผู้อาวุโส หลังจากที่อาวุโสโม่จากไปและชิงสุยได้ตรวจสอบเหรียญตราสีม่วงในมือเขา มันมีคำว่าราชวังเทวโลกเขียนเอาไว้ชิงสุยคิดว่าเหรียญตราอันนี้ไม่ได้เป็นทั้งทองคำหรือเงินด้วยซ้ำมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะเข้าใจว่ามันทำมาจากอะไร ชิงสุยกลับไปที่ห้องของเขาและฝึกอย่างหนักตลอดทั้งคืน เคล็ดเสริมกายาบรรพกาลได้โคจรอยู่ในจุดสูงของรอบ เก้าสิบหก เขารู้ว่าเขามันก้าวหน้าไปภายในสามวัน และในตอนนี้มันมีปัญหาหรืออุปสรรคใดที่ขัดขวางเขา ตราบเท่าที่สะสมปราณได้เพียงพอเขาจะสามารถผ่านมันไปรอบที่ เก้าสิบเจ็ด อย่างง่ายดายในตอนเช้าเขาได้ฝึกฝนทักษะอื่นๆของเขา เมื่อปรากฏตัวออกมามีคนจำนวนมากต้องการเข้าใกล้เขา แต่ด้วยแรงกดดันและกลิ่นไอรอบตัว ทำให้คนเหล่านั้นไม่กล้าและหยุดอยู่กับที่โดยไม่เข้าไปหาเขา สงบนิ่งดังภูผาคือกลิ่นไอของความเที่ยงแท้ นี่คือสิ่งใหม่ที่ตัวเขาได้รับมาเมื่อวานนี้ เมื่อชิงสุยเข้าสู่สภาพสงบนิ่งดังภูผาของจารึกพยัคฆ์หมอกที่ลานประลองชิงสุยได้กำลังฝึกฝนทักษะตามแนวคิดของไทเก๊กของท่าทางที่ราบรื่นของการเคลื่อนไหว เป็นสิ่งที่สวยงามอย่างมากในตอนท้ายของการฝึกตอนเช้าชิงสุยได้เดินทางไปที่พักของชางหวูย่าเขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยในวันนี้เพราะเขากำลังจะได้เรียนรู้ทักษะฝ่ามือสังหารเทวอัศนีจากจากชางหวูย่าชิงสุยนั้น กระตือรือร้นในการเรียนฝ่ามือสังหารเทวอัศนีอย่างมากทักษะนี้สามารถเพิ่มความรุนแรงในการโจมได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่จำนวนที่น้อยๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีพลังโจมตีที่มหาศาล ในตอนนี้หมิงเยี่ยและลิ่วลี่ก็อยู่ที่นั่นแล้วสาวงามทั้งกำลังหัวเราะและพูดคุยกันอย่างมีความสุขแต่ก็เงียบลงเมื่อเห็นชิงสุยเดินมาแม้ว่าจะไม่รู้ว่าทั้งสองคนนั้นพูดอะไร และเมื่อมองเห็นชิงสุยพวกเธอได้หยุดพูดลงและได้ยิ้มไปที่เขามันทำให้เขานั้นสับสนอย่างมากหรือพวกเธอจะพูดถึงเขาอยู่ โดยที่พวกเธอนั้นได้พูดกันอย่างมีความสุข ทักษะนี้ได้รับการถ่ายทอดโดยตรงโดยชางหวูย่าเขามองไปที่ชิงสุยและผู้หญิงสองคนก่อนที่จะยิ้มแล้วพูดช้าๆว่าทักษะฝ่ามือสังหารเทวอัศนีเป็นทักษะที่แข็งแกร่งและรุนแรงที่สุดในราชวังเทวโลก มันได้รวมพลังของสายฟ้าเอาไว้ในการโจมตีแต่เพื่อให้สามารถใช้พลังของสายฟ้าได้อย่างน้อยพวกเจ้าต้องไปดินแดนไร้ขอบเขตซะก่อนเมื่อถึงตอนนั้นพวกเจ้าจะมีโอกาสทำให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวไม่ได้ในทันที คำพูดของชางหวูย่าทำให้ดวงตาของชิงสุยสว่างขึ้นทักษะนี้มีผลทำให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวไม่ได้จริงๆมันทำให้ฝ่ายเกิดอาการชาไปชั่วขณะซึ่งมันอาจส่งผลให้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสก็ได้ ถ้าไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในการดวลของผู้บ่มเพาะมันอาจหมายถึงชีวิตความสามารถที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหยุดเคลื่อนไหวจะเกิดขึ้นเมื่อข้าสามารถบรรลุดินแดนไร้ขอบเขต ถึงแม้แม้มันจะทำให้ขยับไม่ได้ในช่วงเวลาสั้นๆก็ตามแต่มันก็อาจจะสามารถสร้างเสียหายที่ร้ายแรงได้แววตาของชิงสุยสว่างขึ้นเมื่อข้าเชี่ยวชาญทักษะฝ่ามือสังหารเทวอัศนีนี้ข้าต้องบรรลุดินแดนไร้ขอบเขต ภายในเวลาที่สั้นที่สุดให้ได้ชิงสุยสาบานอย่างเงียบๆชางหวูย่าเห็นชิงสุยที่กำลังคิดอยู่เขาได้หัวเราะออกมาแม้ว่ามันสามารถที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหยุดเคลื่อนไหวและสามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ แต่ความน่าจะเป็นที่จะเกิดค่อนข้างต่ำและถ้าพลังจิตวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามนั้นมีพลังมากพอผลกระทบนี้ต่อจิตวิญญาณของเขานั้นแทบจะไม่มีจริงๆแล้วมันจะเกิดผลนั้นได้ถ้าหากเรามีพลังจิตวิญญาณที่มากพอหรือไม่ ชิงสุยคิดถึงภาพของหยินและหยางในจิตสำนึกของเขามันนั้นสามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกจุดสำคัญอวัยวะภายในและพลังจิตวิญญาณของเขาได้อย่างต่อเนื่องชิงสุยนึกถึงผลไม้ที่มีศักยภาพ ที่เขาได้กินก่อนหน้านี้ซึ่งมันทำให้พลังจิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากมันเป็นสิ่งที่ทุกๆคนอยากจะได้รับแต่ก็ไม่ทราบว่าเรานั้นสามารถกินมันได้มากเท่าไหร่ชิงสุยหวังว่าเขาจะหกล้มอีกครั้งในอนาคต เขานั้นได้รับหลายๆสิ่งมาไม่น้อยจากช่วงเวลานั้นความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาก็ได้เพิ่มระดับก็เพราะพวกมัน ชิงสุยยิ้มและพยักหน้าไปทางชางหูย่าและฟังคำอธิบายของเขาอย่างต่อเนื่องไม้ไต่คูทักษะฝ่ามือสังหารเทวอัศนีนั้นไม่ใช่ทักษะต่อสู้มันเป็นรูปแบบการบ่มเพาะพลังปราณมันสร้างมาเพื่อรวบรวมปราณ มุ่งเป้าไปที่ปราณรูปแบบการระเบิดกลางอากาศรูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่แข็งแกร่งและมีการระเบิดที่ทรงพลังชางหวูย่าอธิบายอย่างช้าๆเขาอธิบายถึงวิธีการบ่มเพาะปราณโดยการใช้ทักษะฝ่ามือสังหารเทวอัศนี พวกเขาทั้งหมดได้รับรู้ถึงความโดดเด่นของวิธีการบ่มเพาะปราณนี้จากการรับฟังคำอธิบายของชางหวูย่า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ